สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนิสกรโพบัณฑิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูสาวิตรีเผือกพันธ์ค่ะ
วันนี้วันพุธเราพบกันในกิจกรรมออกกำลังกายในท่าจรวดกันค่ะ ก่อนเราจะทำท่าจรวด เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มทำท่าจรวดกันเลยนะคะเด็กๆ พนมมือ ชูมือขึ้นเหนือศีรษะ ยกขาขึ้นข้างหนึ่งค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ เก่งมากค่ะ อีกครั้งนะคะ พนมมือ ชูมือขึ้นเหนือศีรษะ ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ออกกำลังกายวันนี้สนุกกันไหมคะ
อย่าลืมนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย